ป้า เอาซะเด้อ
ป๊าด
ฉ่ำมากแม่
ห้องน้ำก่อน
โอ้โหเครื่องครบมาก
ได้ได้ ตาสวดเหรอ
ตาสวดตาสวดนี่อย่างเนี้ย
ตาสวดกับซิมี่อันนี้หมูยอ
อ่า
แบบทุกอย่างวัตถุดิบดีทุกอย่าง อันนี้ก็คือแบบมาจากระยองนะฮะ
ท่านผู้ชมบ่แม่นย่องเด้เขามาเบิ่งก็รู้ว่าดีบ่ดี ต้องมาเบิ่งด้วยสายตาของเจ้าเอง่
ใช
แล้วตอนนี้บ่ได้จะกระชิบฟ้อนเดาใส่เนี่ยเอิงงาตึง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 เป็นหมอแคนมาได้ค่ะหมอแคนมาแล้ว ตึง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 
ครับ
ตึงตึง
ปู ปูหน้าทีแรกผมเห็นเจ้ากินปูหน้าเจ้าต้องมากินของข่อยลองเบิ่ง
โต๊ะสิบสามค่ะเพิ่มน้ำแข็งหนึ่งถังค่ะ น้ำเปล่าขวดเล็กหนึ่งขวดค่ะ อันนี้มันพักก็พักตะขาบ มันสะอาด อันนี้คือสะอาดสมพองทุกอย่างแบบ เขาทำด้วยใจเขา เขาทำด้วยใจเขาความธรรมชาติใช่
เรากินยังไงเราก็ทำอย่างนั้นแหละ
ความธรรมชาติความทำด้วยความจริงใจมันก็จะออกมาที่รูปแบบหน้าตาอาหารเนาะ
อืม เยอะมาก
ไป
ไป
ตาม
ให้เราตำก่อนบอก
อืมเดี๋ยวเราตำก่อน
นี่ อันนี้คือตำตาสวดยายนีสวีเดนนะฮะผม
นี่นี่กี่ตีก็ได้
ปูสนียสถานแห่งการกินสาธุมื้อนี้ได้มาสมมาเพิ่นด้วยนี่แหละตำ
ตามตาสวด
ใส่สุดแน่เหรอเนาะ
เอามาใส่นี่เนี่ย คนซ้อนเนี่ยเนี่ย
เออมาทายในโคกพี่
ไทยนี่โคกเปลี่ยนสุภาพยังก็พุ่นนั่นละ
เอามา
โคเล่แบบนี้ เฮ้เบิ่มล้มเจ้ามานี่
แล้วเขาก็บึ้มแห้งเท่เนาะก็ถึงบึ้มบ่มีจังหวะเลยไม่ยีนี่โอ้
เออ
ขอบคุณค่ะ
ใส่พ่อป่ะเนาะ
เอาทีนี้
สิบก่อน ขายหน้าขายตา เพราะว่าเครื่องมันหลายก็ปกติ เราซิมเนาะ แต่ว่าข่อยว่า มันสิคืออะไร ซิมซิม
อืม
โอเคไปเนี่ย
โอเคเสียบ
ตามสูตรเป๊ะ แล้วเราก็จะใส่ถาดเลยฮะ
ป้า เอาซะเด้อ
ป๊าด
ฉ่ำมากแม่
ห้องน้ำก่อน
อ๋อ
อันนี้อีสานพาสวบเด้อค่ะอันนี้ไม่ใช่นี่พาสวบ ไม่ใช่ส้มสวบสวบ
ป๊าด
มันจีเบิดบ่ล่ะ
มือ อีสานพาสวบไม่ใช่นี่พาสวบป้าไม่ส้มสวบ ปังหมึกปังหมึก
ว่าบุบอกเลยไม่เหนียว หยาบซื่อ
กรุบกรุบ
เอาได้พระเกษตรมาให้แล้วเนี่ยแล้วมา มือนี้มาเสร็จไว้แล้วก็คักได้นี่
เสร็จ
มาครับนี่
ปูชนียสถานเนาะ
ตอนแรกยายวานยายเซตคลิปอันมาสู้ขอเธอดิ
อ้าว
อืม
นี่ละแล้วมา บ่ต้องไปสวีเดนแล้ว
ไปแม่ ก็ต้องไปเซเว่นผัวก็จะเลิกแล้ว ผัวเขาเลิกฉัน
สร้างดอกเขากินแซ่บอย่างเดียว
อืมใช่เรียกอย่างเดียว
ไปไปไปกินป่ะ
ไป เป็นบ่อันนี้ตามเอียงเขาอีก
ตำตาสวด
ตามตาสวด อีสานผ้าสวบอันนี้อีสานผ้าสวบอันนี้ไม่ใช่นี่ผ้าสวบ
เอาเริ่มแล้วบ่เนี่ย วายสวัสดีครับพี่น้องป้อมปายสุขูสุคนตอนนี้เขาอยู่น้ำปูชนียสถานแห่งการเกณฑ์ บอกเลยว่าบอกแบบว่าไอปากเลยเนี่ยไอดอลข่อยได้เนี่ย กินผักย่างอ่างหยาแล้วฟาดเรียบปัด สวีดอกสวีเดนอันสมพักเสียนอหยังผักอยู่ในป่าเดี๋ยวเราไปตั้งซื้อเบิดเลยแม่นบ่
แม่น
ไปสรรหากินเนาะ
อืม
จักผักเกษตรผักกระเดาก็มีเห็นบ่
เอากันเอาเด้าดาด
อืมข่อยมักมัก
อืม
มื้อนี้เนี่ยพอกันโคจรนั่นเนี่ยเนาะ
เอาเอาอีหลีเดี๋ยวโลกมันกลมบ่
กลมตัว
โอ้ยยายก็บ่คิดเดี๋ยวยายสิมาพ่อถือ
คันเฮาบ่ตายพอกันแน่นอนอีหลี เพราะว่าก็เบิ่งกันมาหลายปีห้าหกเจ็ดปีแล้ว มันแบบว่าจุวิตจุวางสิมาก็บ่มาสิพ่อก็บ่พ่อสินะ
อืม
บัดสุดท้ายบ้านเราอยู่นี่เราเลยแวะมา ซันเดย์เอากินให้เบิ่งกันดู
เนาะ
คุยสถาน
มื้อนี้เลยก็เลยได้ต้อนรับด้วยตำตาสวด สวดอีหลี
เอาว่า ว่าที่มาที่ไปก่อนไปยัง เขาถึงได้รู้จักกัน
เอาว่าแม่
ว่าแม่ หึ
ว่าไปน้ำกินไปน้ำไป
เออ ที่อันที่มาที่ไปเป็นยังคือรู้จักอีสานพาสวบ
ที่จริงอ่ะยายนีดังก่อนเพื่อน ดังก่อนเพื่อนแบบว่าดัง ดังก่อนเพื่อนเลยสายกินน่ะตะกี้มันไปยุคเก้าศูนย์เนาะยุคยุไล ตะเกีย
อืม
คอยเป็นผู้ซอยพยาบาลอยู่ข่อยกระเบิ้งเจ้านั่นแหละกินแงบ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 ผู้เดียวเลยมันเถาะยังบ่แพ้หลายพวกการกินเพราะว่าแต่ก่อนน่ะคนอยากอายกล้องเด้
อืม
อืม
บ่ค่อยมีผู้เฮ็ด
อืม
จ้ะ
เล่าอีกละผู้แรกว่าโป๊กโป๊กโป๊กกินได้น้ำ ผักอย่างเรากินเบิดทุกอย่างก็เลยแบบ เขาก็เริ่มเริ่มอหย่างล่ะเขาก็เลยแบบเริ่มต่อยอดอะนะ
อืม
เห็นเรากินแล้วเขาก็อยากคือกันจังซี่นะนี่กินผักจังซี่
อืม
เขาก็เลยเริ่มเฮ็ดจังซี่นะ
อืม
เลยเป็นไอดอลกันละ
ดอนดอนดอน
ไอดอล
เอาบอกไอดอลบอก อืมนี่เราสิญาติผักแบบว่าเป็นต้นแบบ จังซี่
นี่
ไม่อยากจะพากเลย จังนั้นเราสิสูบขี้มูกให้เบิ่ง เป็นสัญลักษณ์
เอฟซี เอฟ ซี เก็บทุกช็อต
ไม่ อยู่สวีเดนแม่แม่ ผมติดตามแม่อันนี้คือความน่ารักของเขาแม่แม่ผมติดตามแม่ บ่รู้จักเขาผมเพิ่นเป็นแฟนคลับคนหนึ่งแม่แม่ผมติดตามแม่ ผมพักแม่กินครับผมมาแม่กินคนเบิ่งแม่สุคลิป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  จนคนติดตามผมมาได้สามแสนตอนนี้ตอนเนี้ย มีคนติดตามผมสามแสนแม่ผมดีใจหลายแม่เป็นไอดอลของผม ผมเบิ่งตั้งแต่เจ้ากินผมเบิ่งเจ้ากินนี่ค่ะหมายถึง มัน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 เป็นเขาเอิ้นว่า เราเป็นไอดอลให้หลายๆคน
ใช่
แล้วทีนี้ สิ่งที่เขาทำเขาทำด้วยความความรักแบบเป็นความธรรมชาติความที่เขาชอบ แล้วเขาซื่อสัตย์กับเจ้าของ ปัจจุบันนี้เขาก็ยังพูดคำเดิมคำเดิมนี่อันนี้คนซื่อสัตย์กับตัวเอง
อืม ใช่
เจริญแน่นอนรวยแน่นอนรวย
เอาถูกมาเลยลาไปจุดถูกแล้วไป
ยายก็ไม่ใช่ไอดอลอะไร แต่พอเราเป็นปุ๊บมันมีคนตามเราเนี่ย
อืม
มันมันดีต่อทุกๆคนเนี่ย มันดีต่อทุกคนมันดีใจนะแล้วทุกคนก็ทำคลิปกิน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 ตามแล้วเขาก็มีรายได้รายได้ของเขาจนดัง
แม่ ต้นต้นกำเนิดของยำขนมจีน
อืม
อืม
ขักบอ
<chuckles>
ข่อยคือต้นกำเนิดของบักหอยโข่งขายดี
อืม
จนมาฮอดปัจจุบัน
เออ
เนียน
นี้
อืม
หอยนาอินเตอร์ข่อยนะ
อืม
อืม
อันนี้หอยเราใช้หอยขัวนะครับ
นั่นบัด
ไม่ใช่หอยฟิตนะ
อืม
หอยขัวหอยขัวบ้านเฮา
มีเหรอ
อืมคือว่าพอแล้วเนี่ยพอสามคนก็สิดีว่ะ
อ๋อ
วันที่สามมีนามันเข้าว่าเรือน
สามีนาคุณปิ่นจะมานี่อุ้ยมากันนะ
อืม
อืม
กินให้มันครบด้วยแนวอยู่ในนี่
พี่น้องอันเนี้ย
อันนี้คือตำหลวงพระบาง
พวกเจ้ามา ตำหลวงพ่อบางพวกเดี๋ยวมาต้องกินด้วย
แต่เป็นตำหลวงพระบางแบบประยุกต์ให้เข้ากับประเทศไทยนะฮะไม่ได้ใส่น้ำปูเพราะว่าบางคนก็บ่มักน้ำปูนะจ๊ะแล้วก็กรอกนิดนึง
อืม
ไปเบิ่งก็กินของกระแซบแล้ว
ผู้ใดมาต้องมากินอันนี้
อืม
ผู้หนึ่งกินของในดอกผู้หนึ่ง
อืออือ
จูมันแน่นเนาะมันแน่น
อืมเนาะแต่อันเนี้ยสุดยอดพี่น้องต้องไป
ตำตาสวดบริเวณหนึ่งพวกแบบหรูหราอลังการปันใดสินะแซ่บสะอาดปลอดภัยเนี่ย
อืม
ซิมระบาดเนี่ยซิมไก่มีกระดูก
อืมลองตอนแล้ว
ยำเข้าไปแบบเนี้ย
อันนี้ตีนผู้หญิงตีนผู้ชายให้ตีนกระเทยเนอะ
เบิดรวมอยู่ในนี่ละ
ตีนยังไงนี่ตีนผู้ชายบ่เนาะเนาะ
อืม
อืม
ผู้ไทยได้เข้าไปบันหิ้วคอหรอวะตำตาสวดสดปลาแดกโกกๆได้ดูโอ้ยอืมน้ำลายแตก
เศร้าทายเถอะเขา
อืม
ปลาแดกตุนบ่เนี่ย
แมน
โอ้ปลาแดกกินน้องอีทอร่อยมาก
คือปลาแดกของทุกคนก็จะยุบหรอนะ
เนาะอือ
เออไอ้ก็มันจังสั่นละกูไม่ต้องกินกับใบบักตูมเด้
อืม
ใส่ละวะ
อืม
นั่นละยุ้มเข้าไป
ไอ้บัวบก
เอาค่อยๆเด้ออย่าฝ่าวเด้อมันสิติดคอเด้อมันสิบ่ยั่งแนวเด้อ ดับเด้อ อืม มันจะหลอกเอารสชาติยังไง
จะกินก็ข้าวซองเนี่ย
มันจะมีกะทิด้วยอืมกะทิ
อ่ะ
ย่านางเข้มข้น
อืม
นะ
อันผู้ใดบ่เคยกินอาหารอีสานมากินซุปหมกหน่อไม้อยู่นี่เด้อผู้ใดบ่เคยลองของอีสานพี่น้องเอ้ยหมกหม้อ
หมกหมอหมกหมอ อืม
ยังเหลือน้ำอยู่
อันนั้นแหละจ้ะพี่
คุณค่ะ
สงน้ำสงน้ำผู้เฒ่าโอ้ยโมเมนโมเมนโมเมน นั่นแหละดูดดูดน้ำจากขัน
อ่ะเป็นไงนี่เอ้ยเขาส่งน้ำเจ้าเลยเจ้าก็กลับที่กลับทางเจ้าเด้อพุ่นไปอยู่ในพุ่มมาสารของเจ้าอยู่ทางพุ่นไปดีๆ
กินน้ำมนต์แล้วก็ไปดี
เออ
ไปใส่มาใส่ให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยไปอยู่ในศาลเจ้าไปเด้อเป็นไงนี่เอ้ยไป
ลำลำเรื่อยๆ
ไปแล้วเป็นไงนี่ออกไปเด้อ
เลิก